เช็ดหน้าเช็ดตาเข้ากินข้าวข้างในดีกว่าไป
ทางเนี้ย
ตัวนี้ก็เป็นไก่เชิงนะครับ ตัวนี้ ตั้งแต่เต็มมาผมก็ยังไม่ได้เตะเลยนะครับ ใครชอบไก่เชิงก็
กินข้าวข้างในดีกว่าไอ้ที่มันเป็นที่อะไรอยู่ดีถือมา
ทักมาถามได้นะครับ ปีกเบิกเต็มหมดเลยนะครับ
วิ่งหนีผมไอ้เหี้ยจับไม่ได้ไม่ให้จับวิ่งหนี เมื่อกี้เนี่ยป้ามา
ตอนนี้อยู่ที่ราวๆ 27นะครับ
มันเดินไปนู่นใช่ไหมผมก็ดันมันมา สักพักวิ่งหนี
ไม่ค่อย
ตื่นแวะ
ได้เตะทักเท่าไหร่นะครับ ตอน
วิ่งวน
เพิ่งจะเต็มมาครับ เอาไว้
ไม่ต้องกลัวมันเซ็ตเอง
ให้วิ่งลูก อย่างเดียวนะครับ
เกม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต่อเตอสวยมาเลยนะครับ ใครชอบก็สะกิดมานะครับ ไก่เชิงครับ ไก่เชิง
15
ค่ายอะไร อ๋อ
พี่รัฐซื้อโช้ค
สวยสวยครับสวย
เชิง
ฮะ
ว่า
ว่าซื้อโช้คจะซื้อโช้ค
ใครซื้อ
ลูกแซมแซมแรกนะครับแซมแรกตัวนี้
ไอ้หมา
อ๋อ ตัวผมอะ
ไอ้หมามาซื้อรีดมาซื้อสดมา
อ๋อจะใส่อันนี้
มึงห้ามมาซื้อโชว์เท่าไหร่ไอ้ฟุกเอา13,000มั้ง
น้องอะไรเหรอ
โช้ค
โอลินไง
โอลินผมอะ
อ่า
เฮ้ยมึงฝากข้ามด้วยจานรีดมีเหรอวะ จานเดิมอะ
ได้ อ๋อได้
ที่จานถูกวะ
น่าจะมีอยู่นะ
เดี๋ยว เฮ้ยทำไมเขาถูกกัน เขาไม่ได้จากไหน
มึงคิดดูมันได้กำไรด้วยนะไอ้ทำโอลินมา
นั่นแหละเขาไปได้จากไหนมา 13
มึง มึงไปซื้อเหอะร้านเพราะว่าแบบนั้นนั้น
พี่ไอ้นู่นพี่ไอ้เป็นคนดู
ไอ้ฟุ้งไม่หายถูก
ไม่พี่ไอ้เขาเป็นคน
ไม่ไอ้ฟุกที่ร้านไอ้ฟุกมันเอามาเยอะ มันเลยได้ถูกใช่ป่ะสมมติไอ้เหี้ยมันเอามาตั้ง100ต้นอย่างเงี้ยได้เพิ่มในต้นละหมื่นถูกป่ะ
ไม่ ตอนนั้นเขาก็พี่ไอเขาก็คุยกับพี่ฟุกบ่อยนะ แต่ทำไมเขาลืมพี่ฟุกไปได้
ไม่
ให้ผมวิ่งไปเอาร้าน
นี่ไงพี่วินเขารู้จักร้าน ร้าน ร้านที่มึงไปซื้ออะ
เออเจ๊อะไรเจ๊พิน
เออนั่นแหละ
เจ๊พินนะ
เจ๊พินบางแค
พี่มาแคร์
เออ
พี่วินเขารู้จัก
รวมตัวปรับด้วย15ตัวปรับก็400-500
ตีไป500อะ
ตัวปรับ ตัวปรับไม่แพง
ทีเด็ดทีเด็ด
เอาเรื่องตัวปรับ ที่ทำงาน นายพี่แก้วไปเมื่อวานนะเตะแม่ง
โอ้
ชอบอ่ะ
ชนขนาด
วิ่งหนีผมเลย
เห็นรถเข็นชนเหรอ
ไม่รู้เป็นไรตื่นแล้ว
มึงไม่ไปเหรอ
เมื่อกี้ป้าเข้ามาให้ตอนแรกมันก็เดินอยู่ดีสักพักวิ่งปุ๊บ
ไปวันนี้ไป
วิ่งพาเลย
ตกใจป้า
โดนไม่โดน
ป้าข้ามให้
นี่ประกายเพชรเลยวะประกายเพชรแก้มอย่างเงี้ย
นะ
ชื่อหง หงไง หงขาวเลยนะ บัวขาวตัวดำยังชื่อบัวขาว ไม่ใช่บอก
แล้วประกายเพชรล่ะ
นู่นข้างใน
แกเจ็บหมดแล้วแต่แก
ยุงเยอะจังวะ
จะไปอย่างแล้วจะไปอย่างเดียวเลยตอนนี้
อนาคตดี
ใจเย็นลูกใจเย็นนะใจเย็น ใจเย็นใจเย็นอย่าโยกอยู่เฉย แป๊บเดียวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว อยู่เฉยนิ่งอ่ะแป๊บเดียวเสร็จแล้วเออ ไอ้เหี้ยเลือดข้างบนนี่ก็ยังไม่สุด เลี้ยงหลังอยู่
ยังบอกผมเลยปั้นเรา
แม่งชอบคาบมือเว้ย
อ้วนจัดเหรอ โอ้ย28 29เลยเหรอ
กินน้ำ กินน้ำไหม
ไม่ 29
กินน้ำไหม
อ้วนเกิน
น้ำ กินน้ำไหม